สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทริปก็เปิดแล้วนะครับทริปซ้ำบ่อปูนะครับ
ปีอยู่นี่ไปไล่ขัด โอ้ยปียังหนีอยู่เลย
จับปลายกโชว์หน่อย
เอาจากไฟโชว์ก่อน
โชว์เพื่อนๆหน่อย
เอาไปเลยเอาเป่าสวิงมาเลย
ได้โอเคโอเคตัวแรกครับขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้ขาดดังเพี้ยไปตัวนะครับกินพร้อมกันเลยน่าเสียดายนะครับ ได้เห็นกันนะครับว่าของมีนะครับของใหญ่ด้วย เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ สองตัวพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆตัวที่สองกับตัวที่สามมาแล้วนะครับน้องโตครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย
วินครับวิน
ชื่อวินน้องวินนะครับ เหยื่อปลอมครับตัวนี้ โอเคครับผม น่าจะ ปูจริงด้วยครับ ต้องมาเสี่ยงอย่างนี้ว่าโดนมันหนีบอีก เราใช้ครีม อยากได้ปลาโดนปูครับ
ผมเจอเกาะข้างตลิ่งเต็มเลยปู
ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ข้างป่า
ติดตรงนั้นมันเหนียว
กลัวขาด
มาหิ้วหน่อยนม ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ4 หรือ 5ไม่รู้นะครับ โอ้ระวังระวัง ตัวที่5
ตัวที่5แล้ว
โอเค
ครับ
น้ำเข้าแล้ว ช่วยแบ่งพื้นที่กันหน่อยนะครับ ให้คนอื่นก็ได้ตกกันด้วยนะ
ใกล้หน่อย
น้ำยังอยู่นะ อย่าให้สายหย่อน อย่าให้สายหย่อน
ไอพี่ไปช้อนหน่อยพี่ไปช้อน
สายสวยครับเพื่อนๆ5 โล อ้าวทีมทิ้งทีมกันแล้วเหรอ
พี่ฝากช้อนหน่อยครับ
โอ้โหผมทำนี่อยู่
ช้อนไม่ร้อนพี่ช้อนขึ้นดู เดี๋ยวช้อนเองได้
<laughs> ทีมนี้ดีรักกันมาก
รู้ช่วงนี้มันช่วงน้ำเดือด
ช่วงนาทีทองครับ
ไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องครับ
มาช่วยเถอะใจเย็นหนุ่มเดี๋ยวมันขาดเราอยากให้ขึ้น ใจเย็นมันดึงออกช่างมัน
ไม่ไปแล้วกัน กินเลยหลายเลย ฮะ ไม่เดี๋ยวปลอมก็โดน ประมาณ50 เซน พี่อย่าปลอมได้ตัวนะพี่น่ะ ยอมละ เดี๋ยว หัวรอดมาได้ละนี่เลยนะ ยกคุณครับ
หาที่พื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน
พี่เหยื่อปลอมโดนได้
หลุดเปล่า
เหยื่อปลอมได้ตัวนึงนะมีป่ะ
ไซส์สวยๆนะครับ
คันไกลนั่นของใครอ่ะ
ทุนหลุดทุนหลุด
คาเลนาโซ่นะ ไม่สู้กับกลัวสายพันธุ์เนาะ
มันหลุดเลย น้องเห็นไหม เดี๋ยวสดเห็นไหม
โชว์หน่อย
เห็นไหม
โอเคโอเคเรียบร้อย หนักครับแรงยังดีอยู่ ไป
น้ำวิ่งไปโน่นเลย
เดี๋ยวเข้าหลักเดินซ้ายอย่าไปช่วยเบรกเนี่ยอย่าไปช่วยเบรกมันออกปล่อยมันไป เดี๋ยวขาด
เดินไปสุดเลย
เพื่อน ปลาไหลกินเหยื่อปลอมสุดยอดแล้วติดปากด้วยเพื่อนดู นี่ติดปากจริงๆเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากครับ
สายไม่ชอบ
เขาเปิด เอา อะไรกัน
น้องครับได้มา2ตัวนะครับจะกลับบ้านแล้วครับเมียโทรตามครับ
โอ้โห
โอเคนะครับ สวยงามครับคนเดียวกด2ตัว
เมียโทรตามจะหาอีก
มาแล้วเอาวันเดอร์
ปล่อยหวานได้เลยไม่มีอุปสรรค
นี่ครับอุปสรรคที่ปลายคัน สายพัน
คล่อม
ไม่มัน
วนกี่รอบวนกี่รอบดูดิวนกี่รอบ
รอบเดียว
ใครเป็นใครวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ไม่มันเดี๋ยวมันไอ้นี่ไงเดี๋ยวจังหวะมันฟื้นอ่ะมันจะไอ้นี่ ขาดมันจะขาด
โอ้ย8 โล
บอยหล่ออีกแล้ว
ยังไม่ขึ้นอย่าเพิ่งนับดิ
เราถอยหลังไปดิเราถอยหลังไปเขาจะได้ดูง่ายเราถอยหลังไปอีก
สองรอบ
สองรอบสองรอบ กดลองรอบกด
คันลง
นะกดคันลงหน่อยดิ
อย่าให้หย่อนอย่างเดียวหมุนไว้
เดี๋ยวไว้ก่อน
ตอนนี้สายพันธุ์
ตัดเลยไหม
ก็ได้
ตัดเลยไหมต้อม
เนี่ยรอบเนี่ยนะ
โอเค
ได้แล้วนี่
อย่า
ปันนี่อย่าให้ ได้โดนกันบ้างไงอีกทีมหนึ่ง
รอกตัวนี้นี่ จะปล่อยให้ผมใช่ไหมเนี่ย
โควต้าทิปมา2ตัวรอบตัวนี้ โอ้ยไม่โดนแม่บ่นแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งปลายังไม่คือใจเย็น เอานี้เลยเหรอ
ถ้าหลุดมา
ได้รับผิดชอบกันเอง
สวิง
สายสวยครับ มี5แน่
ไม่ขาดพี่
เปิดหวานแล้วไม่ขาดหรอก
โอ้
เขาใช้เบ็ด2ตัวด้วยดิ
ถ้าขาดนี้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
นี่ตัวเดียวตัวเดียวครับ
ตัวเดียวก็เหลือแล้วมันกินกลืนหมดเลย
สายหน้าช็อกเท่าไหร่อ่ะ เยี่ยม โอ้พูด
เนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้มันจะขาดกันตอนนี้แหละ
พูด
ใจเย็นใจเย็น
ฝากหน่อยเดี๋ยวไม่ตัดแต่ต้องมีพีที่
ได้ ตัวลงน้ำ
อยู่แล้ว
ปลา
เกียร์คนก็
มีครีม
ครีมครีม
ถือครีมหน่อย เล็ก
ต้องอย่างนั้นดิ
สำเร็จสำเร็จ
3 โล
รอดแล้ว
เอาครีมคีบโชว์หน่อยครับหลบหลบหน่อยขอกล้องหน่อย
เอา keeper ดีกว่ามั้ย
3 โลกว่า4 โล
เอา
ไม่เสียชื่อนะ
ไม่เป็นไรหนุ่มคีบปลาก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาวครับผมตัดต่อลำบาก
เอาโอเค กำลังก้มหน้าก้มตาหย่อนอยู่เลย
อย่างหล่อ บอยอย่างหล่อ
โอ้โหติดนิดเดียวจะหลุดอยู่แล้วหลุดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหมุมปากจริงๆว่ะ
เหนียวครับตรงนั้นเหนียวมาก
นะ
โชว์หน่อย
กล้องก่อน
สวยงามครับ
ครับ
ยืนเฝ้ากันมานานครับตัวนี้ห่างมากครับหลายชั่วโมงตัวนี้กว่าจะขึ้น
หมดสิทธิ์ไปบอกกูเรา เดี๋ยวผมไปเองนะ
กระพงแว้นครับกระพงแว้นขึ้นมาหนึ่งตัว โอ้ยังไม่ถึงโลนะครับยังดีครับยังได้สนุกนะ น้ำตาจะไหล
น้ำรถเป็นตอกเลยตอนนี้ขึ้นมา
หวังแถมครับย้อนรอยครับ ย้อนรอยทริปหนึ่ง โดนแล้วครับ โอ้โหของใหญ่ครับ
อะไรวะ
โอ้โหขาดแล้วหลุด
ตัวเล็ก
หลังนะครับ โหดมาก ลูกพี่กู
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ผมถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ตะส่งรูปให้
กูเราครับ ยังพอเก็บตกได้นะครับเพื่อน เอาเลยเอาเลย นี่อีกตัวนะครับ ตัวนี้สวยอยู่ครับ แต่แห้งนะครับ
ตัวเลยอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอา อ๋อคอมน้ำนะครับ จริงหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ มองไม่เห็นแล้ว
ย้อนแสงย้อนแสงฝั่งนี้
อุ้ยได้แล้วเว้ยโอ้โห
โอ้โหสวยครับ
ตัดได้ไหม
ไม่ได้เกี่ยวใครใช่ไหม
เกี่ยวครับ ผมเก็บให้แล้วนะเล่นเลยนะเล่นเลย
ปลากระโดดเห็นเนี่ย
หลุดหลุดไม่เชื่อหลุดหลุด
ย้อนแสงหน่อย
หลุดหลุด อย่า
ย้อนแสงนะครับกุเลาครับ
หลุด โดดปั๊บทุย
น่าน่า
ว่าแล้วเห็นไหม
อย่าไปพูด
มัวแต่มานั่งโยกโยกโยก
หลุดนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เพื่อนๆในทริปก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับทริปนี้ ได้ก็แค่บางกลุ่มครับ บางกลุ่มเขาก็ไม่โดนของใหญ่นะครับ แต่เจ้าของวังเขาก็ดีนะครับยังมาให้มาตกกุเลาเล่น ตกบ่อนู้นบ่อนี้เล่นนะครับ โอเคนะครับ ผมจะไปไหนหรือทำอะไรนะครับแล้วผมก็จะมารายงานให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นเลย